สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้โดยที่ข้าพเจ้าเองนำพระวจนะพระเจ้าเป็นบทเรียนเป็นชุดมา แบ่งปันให้กับพี่น้องนะคะ แล้วก็เป็นคำหนุนใจสำหรับข้าพเจ้าเองเช่นเดียวกันนะคะ บทเรียนที่นำมาแบ่งปันอยู่ในช่วงนี้เป็นบทเรียนชุดพระนามพระเจ้า ที่ผ่านมาก็แบ่งปันไปแล้วหกบทนะคะ และวันนี้ก็เข้าสู่บทที่เจ็ดค่ะ ค่ะพี่น้องเราจะอธิษฐานร่วมกันก่อนนะคะ ขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า พระเจ้าพระบิดาลูกอธิษฐานต่อพระองค์ในวันนี้ขอการทรงช่วยกู้ที่มาจากพระองค์ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้เข้าใจถึง ถ้อยคำของพระองค์ที่มีไว้สำหรับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระเจ้าเมตตาขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระองค์และฝากบทเรียนนี้ไว้กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องบทเรียนชุดพระนามพระเจ้าบทที่เจ็ดนะคะ หัวข้อของบทเรียน อ่าบอกว่าพระเจ้าทรงช่วยเราจนบัดนี้ พระเจ้าทรงช่วยเราจนบัดนี้ หรือในพระคัมภีร์จะบอกว่าพระเจ้าเยโฮวาเอเบนเอเซอร์ เรามาดู พระคัมภีร์บทนำที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อนี้ดูนะคะว่า มีอะไรบ้างจากหนึ่งซามูเอลบทที่เจ็ดข้อที่สิบสองนะคะ ข้อที่สิบสอง บอกเราเช่นนี้นะคะ แล้วซามูเอลก็เอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้ระหว่างเมืองมิสปาและเมืองเชน เรียกชื่อศิลานั้นว่าเอเบนเอเซอร์เพราะท่านกล่าวว่า พระเจ้าทรงช่วยพวกเรา จนบัดนี้ และซามูเอลก็เอาศิลาก้อนหนึ่งตั้งไว้ระหว่างเมืองมิสปาและเมืองเชน เรียกชื่อศิลานั้นว่าเอเบนเอเซอร์เพราะท่านกล่าวว่าพระเจ้าทรงช่วยพวกเราจนบัดนี้ ที่มาของ พระคัมภีร์ในตอนนี้นะคะบทนำก็เป็นเรื่องราวของ ซามูเอล ซามูเอลเป็น ผู้วินิจฉัย ที่พระเจ้าให้มา วินิจฉัย ชนคนอิสราเอล ตลอดชีวิตคนอิสราเอลนะคะพระเจ้าก็ ตั้งให้มีผู้วินิจฉัย ในช่วงก่อนที่เขาจะมีกษัตริย์ และในช่วงที่ซามูเอลมาวินิจฉัย คือมาการมาดูแลมาช่วยพวกอิสราเอลในตอนนั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่อิสราเอลก็เจอ กับศัตรูที่มาต่อสู้เขาอยู่ตลอดก็คือ พวกฟิลิสเตีย และเราจะเห็นว่าเมื่อพวกฟิลิสเตียเข้ามาโจมตี ชนชาติอิสราเอลนะคะ เขาก็มีความ วิตกกังวลมาก วิตกกังวลมาก ในตอนหนึ่งนะคะ จากข้อที่แปดนะคะ คนอิสราเอลร้องต่อซามูเอลว่าอย่าหยุดร้องทูลพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเรา เพื่อเราทั้งหลาย เพื่อขอพระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากมือของคนฟิลิสเตีย ซามูเอลก็เอาลูกแกะอ่อนที่ยังกินนมอยู่ ตัวหนึ่งมาถวายเป็นเครื่องเผาบูชาทั้งตัวแด่พระเจ้า และซามูเอลร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อคนอิสราเอล และพระเจ้าทรงตอบท่าน ขณะที่ซามูเอลถวายเครื่องเผาบูชาอยู่นั้นคนฟิลิสเตียก็เข้ามาใกล้จะสู้รบกับคนกับอิสราเอล แต่พระเจ้าทรงให้ ฟ้าร้องเสียงดังยิ่งนักในวันนั้นสู้กับพวกฟิลิสเตียกระทำให้เขาให้คนฟิลิสเตียสับสนโอลหม่าน จึงพ่ายแพ้แก่อิสราเอล คนอิสราเอลก็ออกจากมิสปาติดตามคนฟิลิสเตียและฆ่าฟันเขาจนไปถึงเมืองเบสคา ก็ข้อที่สิบสองแล้วซามูเอลก็เอาก้อนหิน ก้อนหนึ่งมาตั้งไว้ระหว่างเมืองมิสปาและเมืองเชนเรียกชื่อศิลานั้นว่าเอเบนเอเซอร์เพราะท่านกล่าวว่าพระเจ้าทรงช่วยพวกเราจนบัดนี้ ก็เป็นที่มาของบทเรียนในวันนี้นะคะว่า คือชนชาติอิสราเอลนี่นะคะ ไม่ว่าเขาจะกบฏต่อพระเจ้ากี่ครั้งกี่หน แต่ว่าพระเจ้าก็ช่วยเขามาจนถึง ปัจจุบัน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายของชนชาติอิสราเอลนะคะพระเจ้าก็ไม่เคยได้ทอดทิ้งชนชาติอิสราเอลเลยคือช่วยเขามาโดยตลอดนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของ เรามาดูลักษณะของ พระนามพระเจ้า จากหัวข้อบทเรียนนี้นะคะมีอะไรบ้างที่เราจะมาศึกษาร่วมกันนะคะก็ไม่สามารถเอามาทั้งหมดแต่ว่าเอาบางข้อเท่านั้นนะคะวันนี้ก็นำมาให้พี่น้องแปดข้อด้วยกันค่ะ เริ่มต้นด้วยสดุดีหนึ่งร้อยสิบหกข้อที่หกบอกว่า พระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อยไว้เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำ พระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด พระเจ้าทรงสงวนคนรู้น้อยไว้เมื่อข้าพเจ้าตกต่ำพระองค์ทรงช่วยข้าพเจ้าให้รอด ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง ในชีวิตของเรา บางครั้ง เราเจอวิกฤตเจอปัญหาเจอสถานการณ์ต่างๆเราก็แม้เราจะเป็นคนที่ดูเหมือนว่ามีความรู้มีสติปัญญาแต่ว่าเวลาเราเจอวิกฤตเจอปัญหาบางครั้งเราก็จนตรอกไม่มีทางออกนะคะพี่น้องคือคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่ ในเวลาที่เราตกต่ำพระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าก็สงวนเราไว้ ถ้าหากว่าเราไว้ใจให้พระองค์เหมือนชนชาติอิสราเอลนะคะเขาก็ เมื่อเขาจนตรอก เขาก็ ไม่รู้จะทำยังไง เขาก็กบฏต่อพระเจ้าอยู่ล่ะพี่น้อง ทำบาปต่อพระเจ้าต่อเนื่องต่อเนื่องแต่ว่าเมื่อเขา ร้องทูลต่อพระองค์เมื่อเขาตกต่ำเมื่อเขาเจอวิกฤต พระเจ้าก็ช่วยเขา นะคะพี่น้องฉะนั้น ให้เรามีความไว้ใจกับพระเจ้าว่าไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์อย่างไรเราจนปัญญาและไม่มีทางออก เราตกต่ำเราเจอวิกฤตให้เรามีความมั่นใจว่า พระเจ้าช่วยเราให้รอดจากวิกฤตนั้นแน่นอนเพียงแต่เราหันหน้าหาพระองค์แล้วก็อธิษฐานนะคะ มาดูพระคัมภีร์ข้อที่สองสดุดียี่สิบแปดข้อหกถึงเจ็ดบอกว่า พระเจ้าทรงเป็นพระกำลังและเป็นโล่ของข้าพเจ้าจิตใจของข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ ข้าพเจ้าจึงได้รับความอุปถัมภ์และจิตใจของข้าพเจ้าก็ปิติยินดียิ่งข้าพเจ้าจะถวายโมทนาแก่พระองค์ด้วยบทเพลงของข้าพเจ้า กษัตริย์ดาวิดได้เขียนพระคัมภีร์ข้อนี้ อยากจะให้เรารู้ว่า พระเจ้าของเราทรงเป็นกำลังและเป็นโล่ให้เรา เวลา เราขาดกำลังพระองค์เป็นกำลัง เวลาเราต้องเผชิญอะไรบางอย่างพระองค์ก็เป็นโล่ ก็หมายความว่า เมื่อเราเจอวิกฤตปัญหาต่างๆในชีวิตของเราแน่นอนพี่น้อง บางครั้งเราก็อ่อนกำลังเราท้อแท้ใจ เรา ไม่รู้จะทำยังไงกับสถานการณ์นะคะพี่น้อง แต่ พระคัมภีร์ข้อนี้บอกพระเจ้าทรงเป็นกำลังและเป็นโล่ของข้าพเจ้า กษัตริย์ดาวิดก็บอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าวางใจในพระองค์ฉะนั้นพี่น้อง ให้ชีวิตของเราจิตใจของเราจิตวิญญาณของเราวางใจในพระเจ้านะคะ เมื่อเราวางใจในพระเจ้าเราก็จะรับความอุปถัมภ์ทุกครั้งคือหมายความว่าเราจะรับการช่วยกู้ เราจะรับการสนับสนุนเราจะรับการพิทักษ์รักษาเราจะรับการปกป้องจากพระเจ้าแน่นอน แล้วทั้งหมดนี้ก็จะทำให้จิตใจของเรามีความปิติยินดียิ่งในพระเจ้านะคะแล้วอย่าลืมที่จะถวายโมทนาขอบคุณพระองค์ด้วยการนมัสการและสรรเสริญเป็นการตอบแทนพระเจ้านะคะพี่น้อง สดุดีหนึ่งร้อยสิบแปดข้อแปดข้อเก้าบอกว่า เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจ ในมนุษย์เข้าลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจเจ้านาย ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเราอยู่บนโลกนี้พี่น้องที่รักเราก็จะมีเพื่อนพ้องเราก็จะมีครอบครัวเพื่อนสนิทมิตรสหาย เราก็จะมีเจ้านายในที่ทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์นี้ข้อนี้เป็นข้อคิดสำหรับเรานะคะว่า เราอย่าวางใจ มนุษย์ให้มาก คือเราอาจจะปรึกษามีข้อคิด ต้องการข้อคิดคำปรึกษาต้องการคำตอบเราไปหา บางคนที่ยังไม่เชื่อพระเจ้าก็ไม่หา หมอดูไปหาคนเข้าทรงเพื่อที่จะปรึกษานะคะ ในพระคัมภีร์ข้อนี้ให้หนุนใจเราว่า เวลาเราเจอวิกฤตอะไรในชีวิตของเราอย่าลืมนะคะว่าเข้าหาพระเจ้าก่อนอื่นทั้งสิ้น บ่อยครั้งในชีวิตข้าพเจ้าก็เหมือนกันนะพี่น้อง เวลาเจอวิกฤตอืมไม่รู้จะทำยังไง เราบางครั้งเราไว้ใจมนุษย์ด้วยกันไม่ได้เราไว้ใจคนใกล้ชิดไม่ได้ไว้ใจบางคนเราไว้ใจไม่ได้ไม่สามารถพูดอะไรได้ทำอะไรได้ ก็เข้าหาพระเจ้า และอธิษฐานก่อนทุกครั้ง อธิษฐานทูลต่อพระเจ้า และบอกเรื่องราวทุกอย่างที่เรากำลังเผชิญไว้กับพระเจ้า เชื่อใจพระเจ้านะคะเข้าลี้ภัยในพระองค์และเชื่อใจในพระเจ้าเชื่อใจในการทรงช่วยกู้ของพระองค์ ให้เป็นข้อคิดสำหรับเรานะคะพี่น้องไม่มีใครเป็นเจ้านายเราไม่มีใครที่เราจะเชื่อใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์สนิทใจ มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่จะทรงช่วยกู้เราได้ในทุกสถานการณ์ที่ประดังเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ พระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งข้อที่สี่สดุดีหนึ่งร้อยสี่สิบหกข้อห้าบอกว่า คนที่ผู้อุปถัมภ์ของเขาคือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุขคือผู้ที่ความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้าของเขาคนที่ผู้อุปถัมภ์ของเขาคือพระเจ้าของยาโคบก็เป็นสุขคือผู้ที่มีความหวังของเขาอยู่ในพระเจ้าของเขา เราเป็นคริสเตียนนะคะเดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเราเป็นลูกพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ และเราก็มีพระเจ้าที่เรารู้จักในนามของพระเจ้าผู้ทรงสร้างโลกซึ่งพระคัมภีร์ก็จะบอกว่าเป็นพระเจ้าของชนชาติอิสราเอล ยาโคบ นะคะเป็นพระเจ้าของยาโคบ พระคัมภีร์ก็บอกว่า พระเจ้าองค์นี้ที่เรานมัสการอยู่นี้นะคะ เป็นพระเจ้าที่ เป็นความอุปถัมภ์เป็นผู้อุปถัมภ์ให้กับเรา หมายความว่าเป็นผู้สามารถช่วยเราช่วยกู้เราสนับสนุนเราแก้ไขปัญหาเราทุกเรื่องนะคะเมื่อเราเจอวิกฤต แต่ถ้าเราตั้งความหวังไว้ในพระองค์พี่น้อง เราตั้งความหวังทุกอย่าง ไว้ในพระเจ้าองค์นี้ ชีวิตเราก็จะมีสันติสุขชีวิตเราก็จะมีความสุขเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการอุปถัมภ์ให้กับเราทั้งหลายทุกๆคนนะคะพี่น้อง ค่ะก็เป็นข้อคิดสำหรับเรานะคะสดุดีหนึ่งร้อยเจ็ดข้อที่เจ็ดบอกว่าพระองค์ทรงนำเขาไปในทางตรง จนเขามาถึงนครซึ่งพอจะอาศัยได้ พี่น้องที่รักในการดำเนินชีวิตเราทุกวันนี้เนาะ ตั้งแต่ นับตั้งแต่เราได้รู้จักพระเจ้า ก็ไม่ใช่ว่าเรารู้จักพระเจ้าแล้ว ทางเราจะราบรื่นจริงๆพระเจ้าจะนำเรา ในทางชอบธรรมในทางราบรื่นแต่ชีวิตของเรานะคะบางครั้งเราก็ทะเลถลาย เราออกนอกลู่นอกทางพระองค์เราทำผิดพลาดต่อพระองค์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปเรื่อยๆนะคะเราหลงทางเรา ตกหลุมตกบ่อไปเรื่อยๆเจอวิกฤตตลอดชีวิตในการดำเนินในโลกนี้นะคะแต่พระคัมภีร์ข้อนี้บอกว่าพระองค์จะนำเราไปในทางตรง แม้เราจะเจอในทางคดเคี้ยวแต่พระองค์จะนำเราเข้ามาสู่ทางตรง แม้เราจะเจออะไรก็ตามแต่พระองค์ก็จะนำมาในสู่ทาง ของพระองค์ พระคัมภีร์นี้ข้าพเจ้าก็ชอบอ่านไปแล้วก็ชอบนะคะพี่น้อง บอกว่าจนเขามาถึงนครซึ่งพอจะอาศัยอยู่ได้ ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง เรายืนหยัดอยู่ได้ถึงปัจจุบัน เรา มีกินมีอยู่ได้ถึงปัจจุบันเรายืนอยู่ได้ถึงปัจจุบันอย่าลืมนะคะว่าไม่ใช่ด้วยตัวของเราเองนะแต่พระเจ้าต่างหากที่ให้เรายืนอยู่ได้ถึงปัจจุบันนี้ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกพระองค์ทรงช่วยเรามาจนถึงบัดนี้ อย่าลืมพระคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง ตลอดชีวิตของเราเดินกับพระองค์นะเราเจอวิกฤตมากมายแต่พระเจ้าก็นำให้เรายืนอยู่ได้ เราตั้งมั่นคงอยู่ได้ อวยพรเราในทุกๆเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นชีวิตครอบครัวและธุรกิจการงานของเราฉะนั้นเราจะต้องขอบพระคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง โยชูวาบทที่ยี่สิบเอ็ดเอ่อข้อยี่สิบห้าบอกว่า สรรพสิ่งอันดีทุกอย่างซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาแก่ประชาชนต่อประชาชน อิสราเอลนั้นไม่ขาดสักสิ่งเดียวสำเร็จทั้งสิ้นเอเมน สรรพสิ่งอันดีทุกอย่าง ซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาต่อประชาชนอิสราเอลนั้น พี่น้องที่รักพระคัมภีร์บอกว่าของดีทั้งสิ้นนั้นมาจากเบื้องบน ฉะนั้นเวลาพระเจ้าสัญญาอะไรไว้ต่อชนชาติอิสราเอลหรือว่าพระเจ้าทรงสัญญาอะไรไว้กับเราก็ตามพี่น้อง ล้วนแล้วทุกสิ่งเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ดีนะพระเจ้าจะไม่สัญญาสิ่งที่ไม่ดีให้เรา พระองค์ไม่ได้คิดว่าจะบอกเราให้เราได้สิ่งที่ไม่ดีแต่พระองค์บอกว่าจะให้เราสิ่งที่ดีเสมอไป นี่คือสรรพสิ่งที่ดีนั้นพระเจ้าทรงสัญญาต่อประชากรของอิสราเอลแม้แต่เราทุกวันเช่นเดียวกันนะพี่น้อง บอกว่าที่พระเจ้าสัญญาต่อประชาชนอิสราเอลนั้น ไม่ขาดสักสิ่งเดียวเอเมนไม่ขาดสักสิ่งเดียว อะไรที่พระเจ้าสัญญาแล้ว ก็จะเป็นเช่นนั้นก็จะเป็นเช่นนั้นและพระคัมภีร์ก็บอกว่าสำเร็จทั้งสิ้น เป็นพระคัมภีร์ที่ประทับใจนะพี่น้อง ให้เรามีความเชื่อมั่นในพระเจ้าของเรานะ ว่าพระเจ้าของเราเมื่อพระองค์ได้ทรงสัญญา กับเราแล้วพระองค์ก็จะทำให้สำเร็จอย่างพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อพระองค์ทรง เริ่มต้นสิ่งที่ดีกับชีวิตเราแล้วพระองค์ก็จะทรงกระทำให้สำเร็จ ขอบคุณพระเจ้านะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่พระเจ้าสัญญาจะสำเร็จทั้งสิ้นขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระองค์นะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้านะคะสำเร็จทั้งสิ้นไม่ขาดสักสิ่งเดียวเอเมนนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าสูงสุดเลยนะคะ ลูกาบทที่ ยี่สิบสองข้อที่เจ็ดนะคะพระคัมภีร์ข้อที่เจ็ดลูกาบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบห้าบอกว่าพระองค์จึงตรัสถามเหล่าสาวกว่าเมื่อเราได้ใช้ท่านทั้งหลายออกไปโดยไม่มีถุงเงินไม่มีย่ามไม่มีรองเท้านั้นท่านขัดสนสิ่งใดบ้างหรือเขาทั้งหลายหรือ เขาทั้งหลายทูลตอบพระองค์ว่าหามิได้ หามิได้ เป็นพระคัมภีร์ที่พระองค์ตรัสกับสาวกของพระองค์คือ ไม่อยากให้สาวกของพระองค์ในขณะที่เขา รับใช้พระองค์รับใช้พระเจ้าออกไปประกาศหรือทำอะไรก็ตาม พระเจ้าอยาก จะหนุนใจ เขาว่า เขาอาจจะไม่มีเงินถุงเงินไถ่ อาจจะไม่มี สิ่งที่เตรียมพร้อมในการดำเนินชีวิตในการรับใช้พระเจ้าในการทำงานพระเจ้านะคะ อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบไม่มีถุงเงินไม่มีย่ามไม่มีรองเท้าในสมัยก่อนอาจจะเดินเท้าเปล่าหรือมีรองเท้าอะไรก็ แล้วแต่นะคะพี่น้อง พระเจ้าให้เรา ใช้เราไปถ้าเราใช้พระเจ้าไม่มีอะไรเลยเริ่มต้นด้วยศูนย์ ยกตัวอย่างนะคะ แล้วพระเจ้าก็ถามสาวกว่าท่านขาดสนสิ่งใดบ้างหรือ เขาก็ตอบว่าหาไม่ได้พี่น้องที่รัก พระเจ้าจัดเตรียมหนทางข้างหน้าไว้ให้เรา เมื่อเราเดินกับพระองค์รับใช้พระเจ้า พระเจ้าทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้า เราจะไม่ขัดสน อะไรเมื่อเราเดินกับพระเจ้าหรือในขณะที่พระเจ้าใช้เราในการปฏิบัติรับใช้พระองค์นะคะพี่น้อง เพราะพระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีในสวรรค์จากทรัพย์อันรุ่งเรืองของพระองค์ จากสวรรคสถานให้กับเรามีความเชื่อในพระเจ้านะคะพระองค์จะช่วยเรา จนถึงที่สุดจนถึงที่สุดนะคะพี่น้องในขณะที่เราเดินกับพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะคะ เรามาถึงพระคัมภีร์ข้อสุดท้าย ข้อที่แปดสดุดีหกสิบสามข้อที่เจ็ดบอกว่าเพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์ เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์ พี่น้องที่รัก พระเจ้าสรุปแล้วพระเจ้าทรงเป็นผู้อุปถัมภ์ ตลอดชีวิตของเราคือทรงช่วยกู้หนุนหลังช่วยกู้เราตลอดนะคะเหมือนพระคัมภีร์หลายๆตอนที่เราอ่านมาศึกษามา พระเจ้านำเรามาถึงที่ที่เราสามารถยืนอยู่ได้ พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์แก่เราทั้งหลาย กษัตริย์ดาวิดบอกข้าพระองค์จึงเปรมปรีอยู่ภายใต้ร่มปีกของพระองค์ ร่มปีกแห่งพระคุณร่มเงาแห่งพระคุณ พระเจ้าพิทักษ์รักษาพระเจ้าปกป้องเราคุ้มครองภัยให้กับเราพระองค์เป็นทุกสิ่งในชีวิตของเราเป็นกำลังเป็นที่กำบังเข้มแข็งกับเรานะคะฉะนั้นพี่น้องที่รัก จากพระคัมภีร์ทั้งแปดข้อที่ข้าพเจ้านำมาแบ่งปันพี่น้องในวันนี้ อ่าไม่ว่าแต่ พี่น้องฟังแล้วจะรู้สึกยังไง ไม่ทราบแต่สำหรับข้าพเจ้าแล้วพระคัมภีร์ ในวันนี้ก็เป็นพระคัมภีร์ที่หนุนใจข้าพเจ้ามากเช่นเดียวกันนะ อ่าว่า ตั้งแต่เริ่มต้นที่ได้รู้จักพระเจ้าดำเนินกับพระองค์มาถึงปัจจุบันนี้ พระเจ้าก็ทรงช่วยมาจนถึงทุกวันนี้ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่น้อง ขอให้บทเรียนวันนี้เป็นบทเรียนที่หนุนใจเราทุกๆคนให้เราได้เชื่อมั่นในพระเจ้าของเรานะคะพี่น้อง เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ในวันนี้ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดที่จะนำพาและช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ซาบซึ้งใน ถ้อยคำของพระองค์ขอให้บทเรียนวันนี้เป็นบทเรียนที่หนุนใจข้าพระองค์ทุกๆคน ขอบคุณพระเจ้าที่พระคัมภีร์เหล่านี้หนุนใจข้าพระองค์ ขอขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่งอธิษฐานทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้อง เราจะพบกันอีกในบทต่อไปนะคะ ขอพระเจ้าได้อวยพรค่ะสวัสดีค่ะ